สวัสดีค่ะท่านลูกค้าค่ะวันนี้อยู่กับช่องดาฟอร์ด By ดานะคะ วันนี้ค่ะจ้องดาจะพามารับชมนะคะ ว่าในส่วนของตัวห้องเครื่องในฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ของตัว Next Gen Ford นะคะของเรามีอะไรบ้างนะคะ เราเป็นผู้หญิงเนี่ยเราก็สามารถเปิดฝากระโปรงแล้วก็ดูในส่วนของต่างๆของตัวรถได้นะคะ แต่ที่สำคัญค่ะ รถตัว Ford เรานะคะ ตรงนี้เราไม่ค่อยได้เปิดหรอกค่ะ เพราะว่าเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกทุกๆ หมื่นห้าพัน กิโลหรือ หนึ่ง ปีนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่างนะคะ ที่เปิดในส่วนของตัวบำรุงรักษาต่างๆนะคะ แต่จะในส่วนของตอนนี้เราก็จะพาดูเบื้องต้นนะคะ ว่าในส่วนของฝากระโปรงตัว Next Gen เรามีอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องค่ะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องด้านหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะมาในส่วนของตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวน้ำหล่อเย็นนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีนะคะ เพื่อตัวนี้จะเป็นสีเขียวนะคะ หรือเป็นสีชมพูในรุ่นของตัวอื่นนะคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าตัวนี้นะคะ น้ำน้ำหล่อเย็นของเรารั่วหรือเปล่านะคะ หรือเป็นน้ำตัวไหนที่ที่ไหลลงนะคะ ตัวนี้ก็จะมีแม็กมีนะคะ บอกไว้ให้เลยค่ะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยนะคะ น้ำมันเบรกค่ะ ตัวนี้นะคะน้ำหนักแล้วก็เพิ่มเติมก็จะมีแม็กมีนเช่นกันนะคะ ตัวนี้ค่ะของตัวน้ำมันเบรกนะคะอ่าต่อไปนะคะในตัวนี้นะคะก็เป็นช่องนะคะ ในส่วนของตัวช่องใส่น้ำที่ปัดน้ำฝนนั่นเองค่ะ ตัวนี้เราสามารถเติมน้ำเปล่าได้เลยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ใช้น้ำเปล่าน้ำดื่มที่เราเติมกันนะคะอ่าต่อมานะคะก็จะเป็นสองตัวเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์เราเปลี่ยนใหม่แล้วนะคะ เป็นเครื่องยนต์ขนาด สองพัน เครื่องยนต์ก็จะเล็กลงนะคะ แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวช่องที่ใส่น้ำมันนะคะ น้ำมันเครื่องนะคะ แล้วก็ที่เหลืองๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสายวัดน้ำมันเครื่องเหมือนกันค่ะอ่าแล้วก็จะมีท่ออินเตอร์แบบนี้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วต่อถัดต่อมาก็จะเป็นส่วนของตัวแบตเตอรี่นะคะ แบบนี้นะคะของแบตเตอรี่เครื่องยนต์ของ Ford นะคะ แล้วที่ต่อไปก็จะเป็นส่วนของตัวกล่องฟิวส์นะคะ ต่างๆของตัวรถ Ford นะคะ กล่องฟิวส์เนี่ยของเราเนี่ยทุกอย่างก็ควบคุมอยู่ที่กล่องฟิวส์นะคะ ถ้าเกิดรถมีปัญหานะคะ แค่เช็คจากกล่องฟิวส์ก็จะรู้เลยนะคะ ว่ามีปัญหาในส่วนของตัวตรงไหนของตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยขนาดของเครื่องยนต์ต่างๆเนี่ยของเราในช่องของด้านหน้าเนี่ยกว้างขวางมากๆเลยนะคะ ลูกค้าเพื่อเพื่อที่ดีข้อดีของเขาก็คือสามารถระบายความร้อนได้ดีนะคะ แบบนี้นะคะ ตัวนี้ช่างก็จะสามารถหาวิธีนะคะตกแต่งนะคะทำเครื่องยนต์ได้เลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ตรงนี้ตอนนี้ฟอร์ดเรานะคะ มีในส่วนตัวการตะแกรงนะคะกันหนูกัดสายมาให้ด้วยแล้วด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งได้เลยนะคะ ถ้าตดไปจอดรถอยู่แบบข้างทางแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะขอจบการดูในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์นะคะ ของตัว Next Gen Ford เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอในคลิปหน้าว่าจะมาให้ดูในส่วนของตัวรถตรงไหนของตัวรุ่นรถ Ford ตัว Next Gen นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ